สนับสนุนรายการโดยกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานกกพ.การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับพลังงานไทยใหญ่อุดมกับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะท่านผู้ชมคะโลกกำลังอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านพลังงานครั้งสำคัญนะคะเพื่อมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำและสำหรับประเทศไทยนะคะก็มีเป้าหมายมุ่งสู่ Net Zero ภายในปี 2050 ค่ะ การไปสู่เป้าหมายดังกล่าวนะคะต้องอาศัยนโยบายที่ชัดเจนเทคโนโลยีที่ทันสมัยและที่สำคัญคือความร่วมมือจากทุกภาคส่วนค่ะและเมื่อเร็วๆนี้นะคะผู้คนในแวดวงการผลิตกระแสไฟฟ้าทั้งประเทศเขามารวมกันที่งาน IEEE PES Dinner Talk 2025 มาเพื่ออัปเดตเทคโนโลยีการพัฒนาอุตสาหกรรมไฟฟ้ารวมถึงฟังนโยบายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานด้วยค่ะ คุณนรินทร์ เผ่าวณิชผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยในฐานะนายกสมาคมไฟฟ้าและพลังงาน IEEE ประเทศไทยกล่าวว่างาน IEEE PES Dinner Talk 2025 เป็นเวทีสำคัญที่เปิดโอกาสให้ผู้นำและผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานได้ร่วมแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์นโยบายและเทคโนโลยีใหม่ๆนำไปสู่แนวทางการต่อยอดระบบไฟฟ้าไทยให้เป็นธรรมและยั่งยืนรวมถึงการขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านระบบพลังงานของประเทศอย่างเป็นรูปธรรมคุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธานเปิดงานและกล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่องนโยบาย Quick Big Win ด้านพลังงานซึ่งสะท้อนวิสัยทัศน์เชิงรุกของประเทศไทยในการเร่งขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านพลังงานอย่างเป็นรูปธรรมภายในงานมีการแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับแนวทางการเปลี่ยนผ่านโครงข่ายไฟฟ้าในยุคที่เทคโนโลยีพลังงานและความต้องการใช้ไฟฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
งานของปีนี้ก็จะเน้นเรื่องการเตรียมความพร้อมนะฮะของประเทศไทยของผู้ประกอบการนะครับในช่วงของการเปลี่ยนผ่านทางด้านพลังงานทั้งโลกเราเนี่ยมีการใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยที่จะทำให้ประเทศไทยพร้อมเข้าไปสู่การเปลี่ยนผ่านเนี่ยเอามาแลกเปลี่ยนกันในงานนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นพลังงานสะอาด renewable พวกโซล่าพวกลมนะฮะเทคโนโลยีใหม่ๆเช่นไฮโดรเจนหรือแม้แต่ SMR นะฮะก็คงจะมีการเอามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในงานนี้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเองนะครับคงจะมีการดูกันไปถึงเรื่องแนวทางที่จะ ทำให้ไฟฟ้าเนี่ยเข้าถึงประชาชนมากขึ้น เปิดไฟฟ้าเสรีมากขึ้นนะฮะช่วงนี้ก็คงจะเป็นช่วงเริ่มต้นนะฮะในการทดลองทำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงการ Direct PPA ที่จะออกมาในเร็วๆนี้นะครับที่จะให้ Data Center ได้สามารถพูดคุยกับผู้ผลิตโดยตรงนะครับแล้วก็มีการซื้อขายกันนะฮะโดยผ่านระบบสายส่งของทางการไฟฟ้านะครับ
เรื่องของสายส่งจะเป็นหัวใจสำคัญที่จะพัฒนาระบบไฟฟ้าในอนาคตด้วยเลยนะคะ
ครับ
ค่ะตอนนี้ถ้ามองนโยบาย Quick Big Win ของกระทรวงพลังงานจะช่วยขับเคลื่อนประเทศอย่างไรบ้าง เพราะว่าประเทศไทยเองก็ก้าวเข้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำแล้วก็รวมถึงว่า Net Zero เร็วขึ้นถึง 15 ปีอย่างเงี้ยค่ะ
Quick Big Win ก็คงจะต้องตอบในหลาย ๆ ด้านนะครับของพลังงานเนี่ยก็ให้ประเทศไทยเนี่ยเข้าไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ได้เร็วขึ้นนะครับภาคประชาชนเองก็ได้ลดค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีหลายโครงการนะครับที่ตอบทั้ง2ข้อนะฮะไม่ว่าจะเป็นโครงการโซล่าชุมชนนะครับซึ่งเราจะทำกับชุมชนทั่วประเทศนะครับ 1,500 เมกะวัตต์มีความร่วมไม้ร่วมมือกันนะฮะในหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าหรือว่าทางกกพ.นะครับที่จะออกเกณฑ์ขึ้นมาในการรับซื้อนะครับแล้วก็ชุมชนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็จะได้รับค่าไฟที่ถูกลงนะ 40-80 สตางค์นะครับหรือว่าเป็นโซล่าเพื่อเกษตรกรอันนี้ก็คือใช้ตัวโซล่าเนี่ยเข้าไปช่วยสูบน้ำเข้าไปในแปลงของเกษตรกร นอกจากนี้มีโซล่าสำหรับประปาหมู่บ้านนะครับสำหรับครัวเรือนที่จะติดโซล่าตามบ้านเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีโครงการออกมาให้สามารถนำค่าใช้จ่ายไม่เกิน 200,000 บาทเนี่ยไปลดหย่อนภาษีได้นะครับส่วนภาครัฐเองก็จะมีโซล่าภาครัฐนะฮะที่จะใช้พื้นที่ของ หน่วยงานราชการเนี่ยมาทำเป็นโซล่าเพื่อจะลดค่าใช้จ่าย ผมเรียกว่าโซล่าภาคประชาชน นะฮะนอกจากนั้นเองสำหรับภาคอุตสาหกรรม ตอนนี้เป็นแนวโน้มแล้วก็เป็นโอกาสของประเทศนะครับที่ Data Center ก็จะสนใจเข้ามาประกอบธุรกิจในบ้านเราเยอะ แต่ว่ามันก็ตามมาด้วยความต้องการของไฟฟ้าที่สูงขึ้นอย่างมากนะฮะตอนนี้ก็เร่งให้ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยลงทุนในเรื่องของสายส่งในเรื่องของ Substation นะฮะเพื่อจะเพิ่มกำลังการจ่ายไฟให้กับ Data Center ทั้งหลาย ส่วนโครงการอื่นๆ เช่นโครงการโซล่าลอยน้ำหลังเขื่อนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต อันนี้ก็ต้นทุนมันก็จะต่ำนะครับ ก็มีโครงการให้ผลักดันให้ทำตามหลังเขื่อนต่างๆนะครับ นอกจากนั้นเองก็จะผลักดันในเรื่องของการที่ประเทศไทยอยากจะมุ่งเข้าสู่ Net Zero ปี 2050 โครงการที่สำคัญอันนึงก็คือเรื่องโครงการ CCS กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติก็กำลังทำงานกับหลายภาคส่วนนะครับ ร่วมกับทางญี่ปุ่นด้วยในการที่จะนำเรือเข้ามาสำรวจศักยภาพของการกักเก็บของคาร์บอนไดออกไซด์ ในพื้นที่อ่าวไทยดำเนินการหลาย ๆ อย่างครับที่จะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยเปลี่ยนผ่านเข้าไปสู่พลังงานรูปแบบใหม่เปลี่ยนผ่านเข้าไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำครับ
โครงข่ายไฟฟ้ามันก็เหมือนเป็น main เนาะที่จะรองรับการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานนะครับอย่างเช่นเราใช้พลังงานหมุนเวียนก็จะเป็นแดดเป็นลมเป็น biomass เป็นอะไรก็แล้วแต่มันก็มีความไม่เสถียรเนาะแล้วเราก็จะมีโครงการที่เรียกว่า Grid Modernization นะครับซึ่งเป็นภาพใหญ่เราต้องการทำให้ระบบไฟฟ้ามีความเป็นเพื่อน friendly กับพลังงานที่ผันผวนเหล่านี้นะครับอาจจะมีเรื่องของการทำศูนย์พยากรณ์การติดระบบกักเก็บพลังงานปั๊มไฮโดรนะครับเหมือนการสูบน้ำขึ้นไปเหมือนตรงลำตะคองหรืออาจจะเป็นแบตเตอรี่เหมือนตรงชัยภูมิหรือลพบุรีในระยะถัดไปเนี่ยสิ่งที่โครงข่ายไฟฟ้าเราเตรียมไว้ก็คือแหล่งพลังงานที่ไม่ปลดปล่อยคาร์บอนมีความสะอาดแล้วก็มีความเสถียรจ่ายได้ต่อเนื่องนะครับ
โครงข่ายไฟฟ้าของประเทศไทยโดยเฉพาะของ EGAT เนี่ยพร้อมแค่ไหนคะกับความท้าทายในครั้งนี้
เรามองเตรียมการไว้เป็นระยะระยะนะครับประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่มีการศึกษาเรื่องนี้ร่วมกับทบวงพลังงานโลกมาเป็นประเทศแรกในโลกเลยที่ทำเรื่องนี้ตอนนี้เป็นเฟสที่ต้องการความยืดหยุ่นก็จะต้องการระบบกักเก็บพลังงานเฟสถัดไปจะเป็นเหตุการณ์แบบที่เกิดในยุโรปซึ่งตอนนี้กฟผ.ได้ศึกษาเตรียมไว้แล้วว่าทำยังไงที่พลังงานเยอะขนาดนั้นพลังงานหมุนเวียนเยอะขนาดนั้นเนี่ยแล้วไฟจะไม่ดับต้องบอกว่าอาจจะโชคดีที่มีคนอื่นเป็นตัวอย่างให้เราซึ่งมันอยู่ในรายงานศึกษาที่เราเคยมีอยู่แล้วเป็น guideline หลักครับก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งในการจัดทำแผนพลังงานชาตินะครับเพราะว่าเมื่อนโยบายของรัฐบาลเปลี่ยนจากเป้าหมาย 2050 Carbon Neutrality เป็น Net Zero เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องบริหารจัดการแหล่งพลังงานจากที่ไม่ปลดปล่อยคาร์บอนให้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมารีวิวกันแต่ที่แน่ๆคือนี่ต้องเป็นปัจจัยหนึ่งในการพิจารณาแผนพลังงานชาติรอบนี้แน่นอนครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับได้เตรียมรองรับเรื่องของโครงข่ายระบบไฟฟ้า ไม่ว่าเรื่องของ substation จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการออกแบบการก่อสร้างเป็น smart substation รวมทั้งสายส่งแล้วก็เรื่องของหม้อแปลงไฟฟ้า ก็จะเป็นเรื่องของ smart transformer นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของ smart grid เข้ามาเกี่ยวข้อง การเปลี่ยนแปลงเรื่องของการติดตั้ง smart meter ด้วยนะครับ เพื่อรองรับโครงข่ายที่จะรองรับผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็ก รวมทั้ง prosumer นั้นแล้วเนี่ยผู้ผลิตไฟฟ้าเหล่านี้ก็จะมีการจ่ายไฟฟ้าเข้ามาสู่ grid ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็เลยต้องมีระบบการติดตามเฝ้ามองการจ่ายไฟฟ้าตลอด 24 ชั่วโมง ปัจจุบันการจ่ายไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีการจ่ายย้อนขึ้นมาในโลกของการไฟฟ้าหลายทิศทางนะครับ สิ่งเหล่านี้เองการไฟฟ้าจะต้องมีการเตรียมรองรับเรื่องระบบป้องกันต่างๆ เพิ่มมากขึ้นครับ
อีกไม่นานก็จะมีเรื่องของ Direct PPA ออกมา มี UGT ออกมา พลังงานสะอาดจะเข้าสู่ระบบมากขึ้น วันนี้สายส่งของ PEA รองรับได้แค่ไหนคะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับได้เตรียมการรองรับเรื่องของการซื้อขายไฟฟ้านะครับหรือมีเรื่องของ Direct PPA หรือ Third Party Access นะครับที่จะมีการประกาศใช้ในเร็วๆนี้ เรื่องของการซื้อขายไฟฟ้า พลังงานสะอาดนะครับก็จะมีการซื้อขายผ่านระบบของการไฟฟ้าผ่านสายส่งของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองนะครับก็ได้เตรียมการพัฒนาแพลตฟอร์มของเราเองนะครับคือ Energy Trading Platform เพื่อรองรับการซื้อขายไฟฟ้าจากผู้ผลิตไฟฟ้าแล้วก็ผู้ต้องการใช้ไฟฟ้าพลังงานสะอาดครับ
มันเป็นโอกาสของการไฟฟ้าด้วย แล้วก็เป็นโอกาสของผู้ที่ต้องการจะขายไฟผ่านสายส่งของการไฟฟ้าด้วยนะคะ
ใช่ครับอันนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วครับ
สำหรับการเปลี่ยนผ่านโครงข่ายไฟฟ้าของการไฟฟ้านครหลวงเราเองนะครับเพื่อที่จะรองรับ พลังงานทดแทนต่างๆนะครับตอนนี้ของเราก็ต้องปรับปรุงระบบเรานะครับให้มีความยืดหยุ่นรองรับการใช้พลังงานที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นกระจายการใช้พลังงานให้เกิดประโยชน์ให้สูงสุดนะครับแล้วโดย ทางเราจะพัฒนา โครงข่ายของเราให้เป็นแบบ smart นะครับอีกอย่างหนึ่งของเราก็จะนำเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลมาใช้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ประโยชน์สำหรับผู้ใช้ไฟกับการเปลี่ยนผ่านในครั้งนี้นะครับ
ในยุคที่วันนี้มีพลังงานสะอาดเข้ามามากขึ้นเนี่ยสายส่งของ MEA เนี่ยพร้อมแค่ไหนคะ
สายส่งของเรานี่มีความพร้อมนะครับเพราะว่าเรา ก็มีการปรับปรุงนะครับและการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ความสามารถในการจ่ายพลังงานไฟฟ้าเพื่อให้ครอบคลุมนะครับความต้องการของผู้ใช้ไฟฟ้าในเขตความรับผิดชอบของการไฟฟ้านครหลวงครับ
นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธานมอบ 4 รางวัล IEEE PES Outstanding Engineer Award 2025 IEEE Outstanding Chapter Volunteer Award 2025 IEEE PES Women in Power Award 2025 และ IEEE PES Young Engineer Award 2025 ค่ะ
แล้วนะ
จากวันแรกที่แสงไฟสว่างขึ้น สู่วันนี้ที่พลังงานสะอาดขับเคลื่อนชีวิต ทุกเจเนอเรชันเติบโตภายใต้แสงสว่างเดียวกัน PEA เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบเรียลไทม์ เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน ที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหน แสงสว่างยังคงเชื่อมถึง เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน ก้าวเข้าสู่ 65 ปี PEA พลังแห่งอนาคตเคียงข้างทุกเจเนอเรชัน Smart Energy for Better Life and Sustainability.
สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ท่านผู้ชมคะหมดเวลาแล้วค่ะพบกันได้ทางททบ 5 นะคะจันทร์อังคารพุธ 10:05 น.กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์สวัสดีค่ะ